ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการของเรานะครับพามายัง สถานที่เรียกกันว่าโรงงานนะครับผลิตพระเครื่องนะครับ เวลาเราจะทำวัตถุมงคลสักชนิดหนึ่งนะครับ กรณีของวัดป่าเลไลวรวิหารนะครับ ก็ได้ใช้ที่โรงงานนี้ผลิตนะครับ เป็นโรงงานอยู่ที่อู่ทองนะครับ แต่ว่ากระบวนการที่จะผลิตได้นั้นนะทำยากเย็นมากครับ ตั้งแต่ต้นในการเราคิดแบบก่อน แล้วก็เอาไปออกแบบเป็นแม่พิมพ์เหล็ก แม่พิมพ์เหล็กพอได้แม่พิมพ์เหล็กแล้วเนี่ยเราก็ต้องหามวลสารนะครับ อย่างเช่นนี้เรามาที่อู่ทองเนี่ยเราก็จะมีมวลสารอันนี้เรียกว่าผงหนองไอ้เหลืองนะครับ กว่าจะมาเป็นผงได้คือต้องไปจ้างเขาบดนะครับ เป็นบดพอบดให้ละเอียดเนี่ยนี่ครับเป็นผงหนองไอเหลืองครับสรรพคุณก็คือการพูดผีปีศาจแล้วก็การแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ แล้วก็จะมีผงเขาเรียกว่าชานหมากของหลวงปู่ต่างๆนะครับนี่ครับชานหมากหลวงปู่ต่างๆ ก็รวมกัน แล้วก็ยังมาเป็นผงอิทธิเจต่างๆนี่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผง เรียกกันว่า อันนี้คือเป็น อิฐเก่าของพระหลังวิหารหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลนะครับตั้งสมัยรัชกาลที่ 4 ประมาณ 170 ปีครับ เราได้มาจากการบูรณะแล้วก็มาบดให้ละเอียดนะครับ เพื่อเอามาเป็นส่วนผสมของมวลสารต่างๆนะครับ แล้วก็ พอผสมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาเข้าเครื่องนี้เพื่อเอามารวมกันเพื่อให้มันเป็นเนื้อเพื่อจะทำพระได้นะครับ ก็โดยการผสมเพื่อให้เนื้อผงต่างๆ นี้รวมได้ต้องใช้กาวครับ อันนี้คือเป็นกาวนะครับเป็นกาว แต่ว่าเป็นกาวชนิดพิเศษนะครับสำหรับเอาตัวจับเชื่อมกันกับ มวลสารต่างๆ เพื่อให้มาเป็นเขาเรียกว่าเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยถ้าเกิดเราผสมไม่ดีมันแฉะไปมันเปียกไปมันจะสามารถปั๊มแล้วไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องฝ่ายช่างเทคนิคที่เขาทำกันอยู่ประจำนะครับ เขาก็จะผสมพอดีนะครับ บางองค์เนี่ยอาจจะมีกลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมนั้นก็คือใช้เขาเรียกว่าใช้ผงหอมนะครับ บางที่ก็ใช้เป็นน้ำหอมเลยก็ได้ครับ ก็อันนี้เราพามาดู วัตถุมงคลที่ของวัดป่าเลไลนะครับ มากมายครับ ก็ทำที่นี่ครับนี่ครับ อันนี้ดูเป็นหลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อโตอันเนี้ยหลังจากที่เราปั๊มแล้วเนี่ยเราต้องมาผึ่งให้แห้ง ผึ่งให้แห้งแล้วเนี่ยลักษณะทำไมถึงไม่ตากแดด ถ้าตากแดดแล้วเนี่ยครับพระจะแตกนะครับ และพระเนี่ยจะหดตัวมาก อันนี้เขาจะใช้วิธีโบราณก็คือต้องตากลมนะครับ เพื่อให้เขาแห้งเองพอแห้งแล้วถึงเก็บครับ อันนี้ จากผงที่เห็นเมื่อกี้คือพระวิหารหลวงพ่อโตนะครับ ก็จะเป็นออกเป็นสีอิฐแบบออกเทาๆนิดๆนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะพาไปดูขั้นตอนในการปั๊มพระนะครับปั๊มพระเนื้อผงนะครับ เทคนิคการปั๊มพระเนื้อผงเนี่ยก็ต้องมีใจเย็นด้วยเพราะว่ากระบวนการของพระเครื่องเนี่ยถ้าเกิดเวลาปั๊มพระเนี่ยครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลเนี่ยครับเป็นรุ่น ใหม่ครับเป็นรุ่นใหม่ของเราซึ่ง เราได้ทำการออกแบบโดย โยมเมืองสิงห์จันฉายนะครับเมืองสิงห์จันฉายคือเป็นผู้ที่ออกแบบพระอันนี้ครับเป็นคนที่เขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดป่าเลไลวรวิหารนะครับด้านหลังนี่ก็จะเป็นลักษณะของเป็นโลโก้คืออายุวัฒนมงคลหลวงพ่อพระธรรมพุทธิมงคลนะครับบนนี้เขียนว่า88ก็คือทำในเรื่องเนื่องของงานหลวงพ่ออายุ88ปีนะครับเป็นหลวงพ่อโตสวยงามบ้างครับ และอีกพิมพ์หนึ่งจะเป็นข้างหลังนี่จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับจะเป็นยักษ์นะครับซึ่งตอนนี้ทางทีมงานที่กำลัง ปั๊มพระอยู่เนี่ยครับยังไม่ได้ขึ้นบล็อกของท้าวเวสสุวรรณนะครับแต่ตอนนี้กำลังขึ้น พิมพ์ของหลวงพ่อโตก่อนนะครับเทคนิคที่บอกเมื่อกี้คือว่า ต้องมีการผสมเนื้อให้เข้ากันแล้วก็ห้ามเหลวเกินแล้วก็ห้ามแข็งเกินนะครับต้องพอดีกันเป๊ะ